ผมมาชื่นชมพ่อแม่ชาวอีสานที่พยายามสอนให้ลูกพูดภาษากลางตั้งแต่เด็ก หรือพยายามพูดภาษากลางกับลูกตั้งแต่เด็กอะ ผมชื่นชมเขานะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าโรงเรียนในประเทศไทยเนี่ย เขาใช้ภาษาไทยกลางเป็นสื่อการเรียนการสอน ซึ่งผมมองว่ามีประโยชน์มาก ถ้าพ่อแม่คนไหนสอนให้ลูกพูดภาษากลางตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าเด็กอีสานยุคใหม่จะลืมภาษาถิ่น คุณไม่ต้องกังวลเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาเขาไปโรงเรียนอะ เดี๋ยวเขาก็ไปพูดกับเพื่อนเขา ไปคุยกับครูเขา ภาษาถิ่นอะ ยังไงก็มีคนพูดกับเขา เพราะฉะนั้นพ่อแม่คนไหนที่สอนให้ลูกพูดภาษากลางอะ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี ภาษาถิ่นยังไงก็พูด พูดที่โรงเรียน พูดกับเพื่อนอย่างเงี้ย ยังไงก็พูดเป็น ยิ่งสื่อสมัยนี้ โซเชียลแพลตฟอร์ม สื่อสมัยเนี้ย เพลงอะไรพวกเนี้ย เน็ตไอดอลที่เป็นคนอีสานออกมาพูดอะไรก็เยอะแยะ เดี๋ยวเด็กมันก็ไปหาดูเอง เพลงอีสานอินดี้ เพลงพ็อป เพลงทำนองพ็อป แต่มีคำร้องเป็นภาษาอีสาน มีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเด็กอะจะลืมรากเหง้า จะลืมความเป็นคนอีสาน จะลืมภาษาอีสาน เด็กไม่ลืม เพราะว่าสื่อของความเป็นพ็อป ความเป็นอีสานพ็อปอะ มันมีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ผมชื่นชมครับ พ่อแม่คนไหนที่พยายามฝึกให้ลูกพูดภาษากลางให้ชัด ใช้ภาษากลางให้ดี ผมชื่นชมครับ มีประโยชน์ครับ และไม่ต้องกังวลเลยว่าลูกจะลืมภาษาอีสาน ข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลย